ป้าเมียพ่อของพี่บนหา เมื่อไร พี่จะกลับบ้านนา ช่วยส่งข่าวมา ล่วงหน้าจะได้ไหม หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาฝากน้องบ้างนะ อย่าให้คอยก็เออนะพี่อยากมีเสื้อใหม่ช่วยร้องหน่อยอย่าพาหญิงงาม แต่ เราขวัญน่ารักมาก หนาวไหมจ๊ะพอฝนตกลงมาเนี่ย หนาวหนาวไหมจ๊ะ ถ้าหนาวแล้วก็ไปเลยจ้า มอบเป็นพิเศษให้พี่ใหญ่นะจ๊ะ ย่านีอยู่ไหนอยากกินไก่ย่างบางตาลจังเลย ว่าพลางทางสองซ้อมหาความชำนาญอีกเจ็ดวันจะแต่งงานมีพ่อบานรวมเรียงอุ้ยอายอุ้ยอาย ซ้อมหยิบซ้อมจับและซ้อมขยับปูเตียงสะบิงสะบัดดัดสำเนียงอ่อนเสียงใส่แจว พี่จ้า หนาวไหมหนาวไหมน้องหนาวแล้ว พี่จ้า หนาวไหมน้องหนาวผิวกายแผ่วแผ่วใกล้เข้ามานิดขยับเข้ามาหน่อยห่มผ้าให้หน่อยน้องหนาวแล้ว ว่าพลางทางสองสมมติว่าคุณพ่อบ้านเอาแต่ยิ้มหน้าบานเอาแต่จ้องมองเราอุ๊ยอายอุ๊ยอาย ซ้อมอ่อนซ้อมอ่อนสมมติว่าหมอนคือเขาไปแอบกระซิบเบาๆพี่จ้าน้องหนาวแล้วพี่จ้า หนาวไหมหนาวไหมน้องหนาวแล้ว พี่จ้า หนาวไหมน้องหนาวผิวกายแผ่วๆใกล้เข้ามานิดขยับเข้ามาหน่อยห่มผ้าให้หน่ น่อย น้องหนาวแล้ว ขอบคุณแฟนเพลงมากๆนะคะที่ยังอยู่ให้กำลังใจกันถึงแม้ว่าฝนจะลงเม็ดปล่อยๆนะคะขอบพระคุณจริงๆนะจ๊ะ ว่าพลางทางซ้อมสมมติว่าคุณพ่อบ้านเอาแต่ยิ้มหน้าบ้านเอาแต่จ้องมองเราอุ๊ยอายอุ๊ยอาย ซ้อมออดซ้อมอ่อนสมมติว่าหมอนคือเขาไปแอบกระซิบเบาๆพี่จ้าน้องหนาวแล้วพี่จ้า หนาวไหมหนาวไหมน้องหนาวแล้ว พี่จ้า ขยับเข้ามาหน่อยห่มผ้าให้หน่อย น้องหนาวแล้ว พี่จ้า หนาวไหมหนาวไหมน้องหนาวแล้ว พี่จ้า หนาวไหมหนาวไหมน้องหนาวแล้ว พี่จ้า หนาวไหมหนาวไหม ตัวสั่นเลยนะหนาว ขอบคุณจ้า ขอเพลงร้องคู่กับพี่ปิงสักหนึ่งบทเพลงดีไหมจ๊ะ อยากฟังพี่ปิงร้องเพลงไหมจ๊ะ ไปเลยจ้า เอาพี่ปิง อ๋ออยู่นี่
อยู่นี่จ้ะ
ไปโหมองไม่เห็นเลย ย้อนอดีตไปนู่นพี่ปิงไปนู่นเลย
ไหนอะ
อดีต
บอกคอย ขออภัยเธอชื่ออะไรบอกที
ไม่รู้จักมักจีดูสิถามชื่อทำไม
อยากจะรู้ถามดูสักหน่อยเป็นไรถามแค่เนี้ย
ไม่ได้
หัวใจช่างดำนักหนา
ขอโทษทีฉันมีธุระจะทำ
ตอบฉันก่อนสักคำฉันถามชื่อโปรดตอบมา
ฉันไม่รู้ดูสิอย่าอย่างเธอ
โธ่คนสวย
ป้าป้า
พูดจาไม่เพราะเลยเธอ โอ้ละเนอน้องเออ
ฉันไม่ใช่น้องเธอ
แม้มาเจอผู้หญิงเก่ง
ฉันไม่ใช่ผู้หญิงนักเลงเธอมาแบ่งกับฉันทำไม
ถามดูอยากรู้จัก
ฉันยิ่งชักไม่ไว้ใจ
ฉันไม่ใช่ไอเสือที่ไหนเพียงทำไข่เอาไว้คุยกัน
แมวขออภัยเธอไม่ใช่นายอำเภอจะได้บอกให้เธอสัมภาษณ์และจดชื่อฉัน
ไม่เป็นไรชื่อเธอนั้นไม่สำคัญโปรดจงรู้ชื่อฉัน
ลุงปิง
นิกูลนะจ๊ะรู้ไหม
ปู่ปิง
เป็นปู่เลยเหรอ
ปู่ปิง พี่ปิงจ๋า ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ฉันไม่ใช่น้องเธอ
แม้มาเจอผู้หญิงเก่ง
ฉันไม่ใช่ผู้หญิงนักเลงเธอมาแบ่งกับฉันทำไม
ถามดูอยากรู้จัก
ฉันยิ่งชักไม่ไว้ใจ
ฉันไม่ใช่ไอเสือที่ไหนเพียงทำไข่เอาไว้คุยกัน
ขออภัยเธอไม่ใช่นายอำเภอจะได้บอกให้เธอสัมภาษณ์และจดชื่อฉัน
ไม่เป็นไรชื่อเธอนั้นไม่สำคัญโปรดจงรู้ชื่อฉัน
ว้าย แฟนคลับ
แฟนคลับนะจ๊ะรู้ไห
แฟนครับได้ไหมจ๊ะ
ม ขอบคุณครับผม
เสียงปรบมือให้พี่ปิงเพราะไหมจ๊ะ พอจ้า
นี
น่ารั่กไหมจ๊ะ
อุ้ยเขิน
หมายถึงหนู ทั้งคู่โหรอดตัวไป
มีเอี่ยวด้วย
นึกว่าจะบอกพี่ปิงเงี้ยโห
<laughs> อาจจะผิดหวังได้
มีเครื่องมีเครื่อง
นะครับผม
ค่ะพี่ปิงเดี๋ยวขออนุญาตประชาสัมพันธ์สักนิดนึงเนาะ
เชิญลูก
แฟนเพลงที่อยู่ที่นี่แล้วก็แฟนเพลงทางบ้านจ๋า
ครับ อ่า
วันที่ ยี่สิบสามธันวาคมนะคะหนูจะมีคอนเสิร์ต
ครับ
พิเศษ
นี่
มากๆพิเศษแยกน้ำใส่ไข่
อ่า
เป็นการ <laughs> stream live นะคะเป็นคอนเสิร์ตไลฟ์สดนะคะพี่ปิงแล้วก็วันนั้นเนี่ยจะได้พบกับ
ครับ ครับ
วงนี้ด้วยสุปริยาแบนด์ด้วย
นี่
ค่ะก็จะเป็นคอนเสิร์ตการพูดคุยเนาะเท่าที่ห่นูได้ไปคุยรายละเอียดมาก็มีการพูดคุยเป็นเชิงลึกรายละเอียด
นี ครับ อืม อืม
นะคะละเอียดยิบเลยชีวิตการเดินทางของหนูนะคะหนึ่งวันมีอะไรบ้างจริงๆอ่ะเดี๋ยว spoil นิดหนึ่งได้ไหมพี่ปิง
ได้ฮะเอานิดหนึ่ง
จริงๆแล้วยี่สิบสี่ชั่วโมงของต้นข้าวนะคะก็ไม่มีอะไรมากเลยตื่นปุ๊บไม่อาบน้ำไม่อาบนะคะไม่อาบ
อ่าไม่อาบไม่อาบไม่อาบ
ตอนเช้าแล้วไปโรงเรียนเลยไปโรงเรียนปุ๊บเลิกเรียนกลับมาอาบยังยังไม่อาบยังไม่อาบ
นี่ อ่ายังยังยัง
ไปงานเลยนะคะไปงานเลย
ไปงาน
แล้วก็อยู่บนรถตู้ยาวๆกลับบ้านปุ๊บกลางคืนพี่ปิงอาบยัง
อ่า อาบแล้วสิอย่างเงี้ย
ยัง นอนเลยตื่นมาก็วัฒนะวัฒนะ วัฒนะจักรก็อยู่อย่างนี้นะคะพี่ปิงอะ
เออ
เป็นคนสกปรกเพราะพี่ปิงอะอาบน้ำทุกวันจริงไหม
ใช่
เพราะว่าคนที่เราคนที่มันสะอาดอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องอาบน้ำ
ใช
หนู่ว่า คนเราอะค่ะ ถ้าคนเรามันจะสะอาดนะคะมันก็สะอาดที่จิตใจ
เนาะ ครับ
ร่างกงร่างกายกลิ่นตรงกลิ่นตัวพี่ปิงอยู่ใกล้ๆพี่ได้กลิ่นไหม
อ่า พูดไปเถอะพูดอะไรแม่ก็รักเหมือนเดิมแหละ
อะไรวะเนี่ย เห็นไหมล่ะ แม่จ๋า
จ้าลูก
หนูพูดเล่นนะหนูอาบน้ำหนูอาบน้ำทุกวัน
อืม
หนูอาบทุกวันนะจ๊ะ เดี๋ยวแฟนเพลงจะว่าทำไมโอ้โหนอนต้นข้าวก็เป็นเรื่องปกตินะไม่มีเวลา
เอา
หยอกโอ้โหพูดไป เมื่อกี้ถึงไหนแล้วพี่ปิงคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ต
ก็อยากให้พ่อแม่นะคะฝากสักนิดนึงไปติดตามกันนะคะดูรายละเอียดได้ที่ช่องเพจนะคะต้นข้าวสุปรียาแล้วก็ช่องของแอตเดตพี่เจี๊ยบนะคะบ้านฟ้า
ครับ จ้าลูก นี่ ครับ
คอนเสิร์ตออนไลน์นะคะ
จ้ะ
เจอแล้วเรียบร้อยจองยังจองยัง จริงเหรอเมื่อกี้เลยสุดยอด
อืม
อย่าลืมนะอย่าลืมนะคะแม่แม่พ่อพ่อ เปิด
เปิดจองณบัดนี้
ขอเชิญทุกท่านพบกับ
ต้นข้าว
เกียรติผู้มีแขก
แม่
เฮ้ย แขกผู้มีเกียรติ มุกอะไรวะเนี่ย แป๊กปะ แป๊กแป๊ก
พ่อแม่เครียดเลย ตาแป๋วเลยอยู่ข้างหน้า
เงียบเลยงงเล่นมุกอะไรกันวะเนี่ย ได้เวลาสนุกกันละจ้าพร้อมหรือยังจ้า ใครพร้อมส่งเสียงดังๆหน่อย
อย่าลืมนะครับผมเข้าไปจองกันนะครับเราก็จะได้ดูไลฟ์สดด้วยกันครับ